สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฟุตบอลปางปุเลาะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะ ผมได้ทำคลิปวิดีโอ แนะนำวิธีการฝึกยิงประตูเกตฟุตบอลในระยะ หนึ่ง เมตร ให้ท่านผู้ชมแล้วก็สมาชิกได้ติดตามนะฮะในมุมต่างๆ หลายๆท่านเมื่อได้ชมคลิปแล้วก็ บอกว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะฮะ และก็อยากจะให้ G-Folk ทำคลิปแนะนำเทคนิคอื่นๆให้ได้ดูกันบ้างนะ แล้วก็มี คำถามถามมาว่าแล้วถ้าเกิดเราอยากจะยิงในระยะ ห้า เมตร หก เจ็ด เมตรเนี่ยให้แม่นยำเนี่ย เราจะมีเทคนิคและก็วิธีฝึกอย่างไรบ้างนะฮะ ซึ่งก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าในการยิงระยะ หนึ่ง เมตรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายถ้าลูกมันอยู่ตรงกลางเกตนะฮะ แต่ถ้าอยู่ด้านข้างนี่ก็ความยากมันก็จะยากไปตามมุม ส่วนระยะทางก็เหมือนกันครับ ถ้าเป็นระยะ สอง เมตร สาม เมตร สี่ เมตร ห้า เมตร จนไปถึง หก เมตรเนี่ยความยากมันก็จะเป็น หลายเท่าไปตามระยะทาง เนื่องจากว่า ในการเล่นฟุตบอลนะฮะระยะทางจากลูกยิงเข้าไปหาประตู มันจะต้องผ่าน พื้นสนามที่มีอุปสรรคหลากหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นหลุม ไม่ว่าจะเป็นก้อนกรวด หรือว่าจะเป็นกอหญ้านะนี่ยังไม่นับถึงในเรื่องของความลาดเอียงของสนามด้วยนะ บางสนามเป็นแอ่งเป็นเนิน หลังเต่า เทซ้ายเทขวา เพราะฉะนั้นยิ่งระยะยิ่งไกลเท่าไหร่ เทคนิคต่างๆมันจะนำมาใช้ได้น้อยมากครับ หลายๆท่านก็บอกว่า เทคนิค ตามทฤษฎีก็คือ อาจจะใช้จุด mark นะฮะ mark ไว้ตรง กึ่งกลางระหว่างลูกกับ ประตู หรือบางคนอาจจะล่นให้มา จุด mark ให้มาใกล้ลูกมากกว่าที่อยู่ใกล้ประตู แล้วก็เล็งยิงให้ผ่านจุด mark ให้เป็นเส้นตรง ลูกก็จะวิ่งเข้าหาโกเอง อันนี้มันใช้ได้เฉพาะสนามที่มีความราบเรียบไม่มีอุปสรรค ความแม่นยำจะเกิดขึ้นทันที แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นสนามทั่วๆไปที่เราไม่สามารถ คำนวณได้ ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆครับ ก็วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำข้อแรกของการยิงไกลก่อน ในเรื่องอื่นๆเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตามสภาพสนาม แต่ข้อแรกคุณต้องมั่นใจก่อนครับ ในการยิงลูกไกลนะฮะ มั่นใจว่าจะยิง ตัดสินใจจะยิงก็ต้องยิงนะฮะ บางคนยิงพลาดเพราะสองจิตสองใจครับ ยิงมือจะไปแล้วแต่คิดว่าน่าจะวางเนี่ยพลาดทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อันดับแรกเลยเรื่องใจต้องตั้งใจยิงก็คือต้องยิงครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทดลองว่าสิบลูกถ้าผมยิงตามฟิลความรู้สึกของผมโดยที่ไม่คาดหวัง อาอาจจะมีหวังเล็กๆนะฮะว่ามันต้องเข้าแต่ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของเซตท่าทางให้ถูกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้มันอยู่ในหัวเนี่ย เราลองตีแบบสบายๆสิบลูกผมจะตีเข้าได้สักกี่ลูก ก็อยากจะให้ ท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านใช้ การดู ท่าทาง แล้วก็ใช้ความรู้สึกนำไปฝึก ถ้ายังนึกไม่ออกให้นึกถึงคำพูดของ สมาชิกหลายๆท่านที่บอกว่าหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมเวลาซ้อมยิงเข้ายังก็ว่าเล่นแต่พอลงจริงห่างกันเมตรเมตรครึ่งยิงไม่เข้านั่นก็เป็นเพราะว่าเราเกรงเราคาดหวังร่างกายมันเลยเพี้ยนครับแต่ถ้าเราตีแบบสบายๆฝึกจนชินไม่กลัวตื่นไม่ตื่นสนามไม่กลัวคู่ต่อสู้ ร่างกายของเราจะไปเป็นธรรมชาติแล้วลูกมันจะออกมา ดีเองเข้าไม่เข้าอย่างไรช่างมันครับปล่อยไปฟรีๆนะฮะ ผมยิงเข้าเจ็ดลูกก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ อรอบนี้คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ปล่อยฟรีๆครับมั่นใจแล้วก็ยิงไปแล้วก็ฝึกให้รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราลงแข่งให้มีความรู้สึกเหมือนซ้อมครับอันนี้ก็ฝากให้สมาชิกได้ลองไปทดลองด้วยแล้วก็แล้วก็เพิ่มให้อีกนิดนึงครับว่า ลูกในการยิงไกลนะฮะควรจะใส่ follow ตามไปด้วยนะฮะปล่อยไม้สบายๆสวิงลูกนะฮะ ปล่อยสวิงลูก ปล่อยไม้ให้ไหลตรงไปนะ เพราะหลายๆท่านยิงแล้วก็กระแทก มันจะทำให้ลูกกระโดดแล้วก็ไปไม่ตรงแต่ถ้าเรา follow ไม้ตามไป ลูกมันก็จะไหลไปตามทิศทางที่เรายิงไปฮะที่เหลือก็คืออยู่ที่ประสบการณ์ในเรื่องของการอ่านลายสนาม ว่าจะยิงน้ำหนักเท่าไหร่ให้มันตีโค้งเข้าหาเกตยังไงหรือ จะยิงให้มันกระโดดยังไงก็เทคนิคพวกนี้มีอีกเยอะเลยครับจริงๆแล้ว อธิบายไม่หมดก็เดี๋ยวจะค่อยๆ คิดค่อยๆทำคลิปออกมาให้ทุกท่านผู้ชมได้ ได้ดูได้ศึกษากันก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าเป็นเทคนิคส่วนตัวล้วนๆและมีเทคนิคที่ดีกว่านี้อีกเยอะโดยที่ ยอดฝีมือหลายๆท่านก็อยากจะบอกต่อถ่ายทอดให้กับสมาชิกเหมือนกันแต่ไม่มี ช่องทางสื่ออย่างเช่น G โฟล์ก นะ G โฟล์ก ก็สามารถทำคลิป YouTube เองได้ก็สามารถอธิบายได้แต่ถ้ามีโอกาส ข้างหน้านะถ้ายอดฝีมือท่านไหนสมาชิกท่านไหนที่อยากจะถ่ายทอดความรู้ดีๆเกร็ด ความรู้เทคนิคการเล่นวูดบอล ให้กับสมาชิกได้ดูได้เห็นกันก็ บอก G-Folk ได้ครับเดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอให้ แล้วก็ยอดฝีมือ ท่านที่อยากจะถ่ายทอดก็ต้องมาแสดงแนะนำด้วยตัวเองนะฮะนั่นถือว่าเป็น ความลับแล้วก็เทคนิค อันมีค่าที่นักฟุตบอลหลายๆท่านใฝ่ฝันอยากจะให้มีคนแนะนำอยู่ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปว่าเราจะมียอดฝีมือคนไหนมาให้ความรู้กับเราอีกนอกเหนือจาก G-Folk สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝึกให้เยอะๆแล้วเจอกันใน G-Folk Woodball ครับสวัสดีครับ